ครับสวัสดีครับก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอนาคตนิดนึงนะครับก็แบบประมาณว่า
ครับ ค่ะ
ถ้าในอนาคตเราทำงานนะฮะแล้วแบบมีไฟแล้วแบบ ต้องการจะแบบทำอย่างไรให้ ไฟมันยังอยู่เสมอแบบกลัวว่ามันจะหมดไฟอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ก็จะหมดไฟความเบื่อทำงานทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องของความรักก็ตามแต่อย่างที่บอกค่ะพอมันหมดไฟตรงนึงเราก็ต้องพยายามหาไฟที่จะมองไอ้สิ่งเดียวกันเนี่ย ให้มันมีอะไรก็ตามอีกมุมหนึ่งที่มันน่าสนใจพี่อ้อยจัดรายการมา25ปี26ปีละ บางมุมอย่างที่บอกว่าบางมุมมันก็ไม่ได้น่ารัก แต่บางทีเวลาที่พี่จะหมดไฟอะไรเนี่ยมันมักจะมีโอกาสเสมอเช่นคณะนิเทศศาสตร์ให้พี่อ้อยไปพูดให้เด็กๆฟัง แล้วพี่ก็จะเห็นคนที่อยากเป็นดีเจแบบสายตาลุกโพลงแบบเฮ้ยพี่แล้วจัดตรงนี้มันยังไงจัดตรงนั้นมันยังไงแล้วพี่รู้สึกว่า ฉันจะเบื่อทำไมวะมีคนที่อยากเป็นฉันเต็มเลยมีคนที่อยากจะได้เข้ามานั่งในห้องจัดรายการเต็มไปหมดเลย บางทีอาการหมดไฟตอนนี้น้องคิดไปถึง step ที่ไกลมากหนึ่งยังไม่ได้ถึงท่านตรงทำงานด้วยถูกไหมคะและยังไม่ได้เจอทำงานงานนั้นด้วยนะที่ยังไม่รู้เลยว่าเรารักมันขนาดที่มันมีงานบางงานนะคะที่รักจนไม่มีวันหมดไฟ มันสนุกกับมัน พี่อ้อยพี่ฉอดทำรายการกันมา15ปีกับการฟังปัญหาความรัก พี่ไม่ค่อยเคยรู้สึกเบื่อเพราะในที่สุดแล้ว ความรู้สึกมีไฟของมันคือมีคนเสียใจเขาไว้ใจอ่ะมีคนกำลังนั่งร้องไห้ต่อหน้าเราอีกแล้วพี่ฉอดสายนี้เขากำลังเสียใจอ่ะต่อให้พี่พูดคำเดิมๆซ้ำๆกับเรื่องเนี้ย อกหักเพราะรักเพื่อนค่ะพี่แต่พอเขาเสียใจแล้วเขาเห็นเราเขาไว้วางใจเราแล้วพอเราตอบเขาได้แล้วเรารู้สึกว่าดีจังเลยที่เราช่วยเขาได้อยู่ๆมันก็มีไฟขึ้นมาอีกว่าดูดิ ดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความน่าภาคภูมิใจ วันหนึ่งถ้าเกิดน้องจะหมดไฟจงเห็นประโยชน์ของงานเราว่าช่วยคนอื่นได้ในมุมไหนบ้าง นะคะ
ค่ะ คำถามของน้องคล้ายๆกับจะถามว่าแบบพี่ครับถ้าเกิดอีก3 ปีข้างหน้าผมเป็นมะเร็งแล้วผมจะทำยังไงครับอะ นึกออกปะแต่วันนี้ยังไม่เป็นเลยนะ นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกว่าบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแก่ชีวิตเราบ้างแต่สิ่งที่เราบอกได้อย่างหนึ่งก็คือวันนี้คำว่าไฟ ไม่ได้หมายความถึงความชอบหรือความอยากอย่างเดียวแต่บางครั้งไฟเกิดขึ้นจากหลายสิ่งที่มันเป็นเรื่องความจำเป็นในชีวิต บางทีตัวเราอะไม่มีไฟหมดไฟไปตั้งนานแล้วนะแต่ต้องหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ก็ต้องมีไฟอยู่ทุกวัน ไฟนั้นก็คือไฟของพ่อแม่ไงไฟของการที่เราอยากเลี้ยงดูคนอื่นไง บางทีก็อาจจะแบบหมดไฟไปแล้วแต่รู้สึกว่าเอ้ยงานของเรายังเป็นประโยชน์กับคนอื่นอยู่อย่างที่พี่อ้อยเป็นก็มี นั้นพี่เลยบอกว่าคำว่าไฟให้คำจำกัดความก่อนว่าไฟไม่ได้หมายความถึงสิ่งที่เราชอบหรืออารมณ์ความรู้สึกที่เราต้องการอย่างเดียวแต่ไฟเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆตัวเราซึ่งเรายังมองไม่เห็นหรอกในวันนี้เวลานี้มันก็เลยถึงคล้ายๆกับคำว่าถ้าผมอีก3 ปีผมเป็นมะเร็งจะทำยังไงยังไม่เกิดอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันพอถึงวันนั้นแล้วไม่มีใครรู้ตัวล่วงหน้านะคะว่าจะเป็นมะเร็งวันไหนแต่พอรู้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเราจะจัดการกับมะเร็งยังไงแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ไปถึงตรงนั้น พี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราควรทำคือวันนี้ไฟวันนี้ก่อน วันนี้มีไฟอะไรกับตัวเองบ้างไหมในการที่เราต้องทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ให้มันดีที่สุดก่อน
นะ
นะคะ
ค่ะไม่หมดไฟง่ายๆหรอกใจเย็นๆ